หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่ากกต.เนี่ยนะครับ1ก็คือจัดการเลือกตั้งสสก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเลือกสวก็คือสมาชิกวุฒิสภาการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นและก็การออกเสียงประชามติ 2 ควบคุมดูแลการเลือกตั้งและการเลือกตามวงเล็บ1ก็คือการเลือกสวนะครับก็คือสมาชิกวุฒิสภาให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมและควบคุมดูแลการออกเสียงประชามติให้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อการนี้ให้มีอำนาจสืบสวนและไต่สวนได้ตามที่จำเป็นและที่เห็นสมควรนะครับ 3 เมื่อผลการสืบสวนหรือไต่สวนตามวงเล็บ2หรือเมื่อพบเห็นการกระทำที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นการเลือกตั้งหรือการเลือกตามวงเล็บ1มิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมหรือการออกเสียงประชามติเป็นไปโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับให้มีอำนาจสั่งระงับยับยั้งแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการเลือกตั้งหรือการเลือกนั้นหรือการออกเสียงประชามติด้วยและสั่งให้ดำเนินการเลือกตั้งเลือกหรือออกเสียงประชามติใหม่ในหน่วยเลือกตั้งบางหน่วยหรือทุกหน่วยนะครับ